ไปปิดท้ายกันที่ประเด็นที่ยังคงได้รับความสนใจแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างต่อเนื่องนะคะว่ากันตรงๆก็คือเรื่องราวของคุณยุวเรต
ค่ะ
ศรุตานนท์หญิงสาวข้างกายพลตำรวจเอกสันต์ ศรุตานนท์อดีตผบตรล่าสุดโลกออนไลน์เขามีการแชร์ภาพที่มีคนไปตั้งคำถามกับคุณยุวเรตและคุณยุวเรตก็ตอบคำถามนั้นนะคะ
อืม คือมันเป็นภาพที่ปรากฏอยู่ว่าเธอเนี่ยนั่งอยู่ในงานศพของญาติผู้ใหญ่ท่านหนึ่งของตระกูลศรุตานนท์ค่ะชาวเน็ตเขาก็ไปตั้งคำถามประมาณว่าช่วยให้คนมาคอมเมนต์อดีตสตรีคนนี้มาจากไหนทำงานอะไรจึงมาพบท่านหรือใครรู้จักสตรีคนนี้บ้างมีประวัติอย่างไรเข้ากรุงมาเรียนมาทำงานอะไรก่อนจะเจอถังข้าวสาร เพราะฉะนั้นในเวลาต่อมาค่ะคุณยุวเรตนั้นใช้ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะไปแสดงความคิดเห็นตอบกลับในเรื่องนี้เลยเธอบอกว่าขอชี้แจงและแสดงจุดยืนค่ะคุณค่าของคนไม่ได้อยู่ที่ชาติกำเนิดคุณจะเป็นใครมาจากไหนไม่สำคัญคนกรุงคนบ้านนอกแต่คุณค่าของคนคือคุณงามและความดีในตัวคุณต่างหากคือสิ่งที่แท้จริงค่ะ แล้วก็ยังมีคอมเมนต์นะคะที่ <coughs> ระบุว่าเธอเนี่ยตกถังข้าวสารอันนี้เป็นเป็นประเด็นที่หลายต่อหลายคนเอาไปวิจารณ์กันต่อมากเลยคุณยุวเรตตอบสั้นๆบอกว่า ท่านบอกว่าท่านไม่ใช่ถังข้าวสารค่ะแต่ท่านเป็นบ่อทองค่ะ
เจ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีเรื่องเล่าเช้านี้พักกันก่อนนะคะช่วงหน้าติดตามข่าวกันต่อค่ะ